อะไรนะครับ
SMD ว่าไง
เพราะว่าตอนแรกผมเห็นสภาตัดไม่ตีแล้ว
อย่าใช้ emote ใช้ emote
ผมก็ไม่ตีครับ เพราะว่ามันน่าจะจบตั้งแต่สภาตัดแล้วว่าไม่มีตีเพราะตอนนั้นก็จะแยกแล้วแต่ผมยืนคุยกับสภาอยู่ครับ
กี่ใบครับ
เสียงมันสั่นแล้วน่ะ
กี่ใบครับ
ไม่ตีแต่แหลมไม่หยุด
สั่นแล้ว
เมื่อกี้ที่ผมคุยเกี่ยวกับเรื่อง protect เลยนะสภาได้คุยอะไรเกี่ยวกับเขาเลย
พี่สภาครับสรุปว่าได้กี่ใบครับ
ไม่คือพี่ต้องพูดอย่างนี้ว่าที่พี่พูดอย่างเงี้ยเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ว่าเราคุยเรื่อง protect แต่เราแขวะกันไปแขวะกันมา พี่ก็ฟังอยู่ข้างหน้า พี่ก็ยืนอยู่ตรงนี้เราไม่เข้าใจใช่ไหมที่พี่ฟัง
สรุปที่ตีตรงนี้เรื่องแขวนเหรอครับพี่
มันก็มีเรื่องที่เราแทงกันด้วยจริงๆ ถ้าเขาจะซื้อเราจะซื้อเนี่ยมันก็ได้หมดแหละเพราะเราก็แทงกันแล้วถูกไหมล่ะ
แต่เรื่องนั้นผมก็เห็นสภาตอนแรกก็จบไปแล้วนะครับ
ผมตัด
มันไม่ได้เกี่ยวกับสภานะมันไม่ได้เกี่ยวกับสภา
ว่าผมจะปรับ ผมจะปรับ โปรเทค
คุยกับสภาครับ
สมัครสมาชิก
เขาให้เราคุยกันเองครับคุยกับสภาอะไร
ครับเป็นอะไรครับเป็นอะไร
แจ็คใจเย็นครับพี่ตั้มพี่ใจเย็นครับพี่แจ็คใจเย็นครับ
ใจเย็นใจเย็น
เสียงเริ่มแข็งแล้วน่ะ
ใจเย็นครับพี่ใจเย็นค่อยๆคุยดีกว่าพี่แจ็คพี่ตั้มพี่
ใจเย็นครับพี่เขือพวง
สรุปตีได้กี่ใบครับพี่ เพราะว่ามันก็อย่างนี้เรื่อยๆครับผมอยากให้พี่ตัดสินเลยดีกว่า
มันไม่ได้แบบ
มันควรตีได้แล้ว อันนี้ผมคิดว่ามันก็สมเหตุสมผล ถูกไหมครับ คือพี่จะไปยื้อทางให้เขารอ
ไม่สภาไม่ได้ยื้อไว้ตามตอนเนี้ยคือพี่สภาเขาให้เล่นอยู่แล้ว แต่ว่าคือเขาเป็นอะไรเขาต้องการอะไร SMD คือเขาต้องการอะไรตอนเนี้ยเขาตกลงกันไม่ได้เหรอในแก๊งอะหรือว่าไง อีกคนนึงก็บอกจะส่งรูปอะไรก็ไม่รู้ทั้งที่สภาก็พูดไปแล้วถามตำรวจไปว่าโดนทั้งคู่ ก็จบไปแล้ว แล้วจะเอาอะไรอีก
ก็จบไปแล้วนะครับพี่เอามาพูดอีกทำไมครับเนี่ย
เออแล้วจะเอาอะไรครับตอนนี้คือจะเอาอะไร
ก็จะเอาเรื่องแรกอะครับที่ไม่ตีครับแล้วที่ก็จะแยกย้ายแล้ว
พวกผมตีครับ ให้สภาพูดต่อเลยก็ได้ครับว่าเล่นได้เท่าไหร่
อะไรเนี่ยเอ้า
ให้เขาเลือกวันเวลาใบอะไรก็ได้ครับ ดูแลดูจะไม่พอแบบให้ลองพูดเสนอมาก่อน
อะไรเอ้ยมึงแซะอะไรของมึงวะเป็นห่าอะไรวะน้องมึงแซะอะไรอ่ะเป็นอะไรอ่ะ
อืม
ไป
ครับครับครับสภาครับว่าไงนะครับ SMD ไม่ตีครับ
อืม
สุขีอัตตานางรักเธอจังซารางเฮโยวะไร
ครับแล้วผมต้องทำไงครับอันเนี้ย
ไม่มันไม่ตีมันไม่ได้ป่ะเพราะเห็นเมื่อกี้คุยกันเหมือนคุยกันไม่ได้จบได้ด้วยดีนี่
ตอนแรกก็จบด้วยดีนะครับพี่
มันแขวะกันไปแขวะกันมา
จบด้วยดีไปแล้วครับอันนี้
ตอนแรกจบด้วยดีนะครับพี่
ไม่เลยพี่ไม่เลยครับ
ตอนแรกจบด้วยดีนะ แต่ว่าคือยังคาใจอะไรผมก็ไม่รู้แล้วมานั่งแขวะกันเนี่ยคือไม่พร้อมเล่นแล้วจะมาแขวะทำไม
เล่นไปเลยไหนๆก็ไหนๆแล้วไหนๆก็ไม่ได้อะไรกันแล้วนี่ไม่ได้กลัวไม่อะไรกันอยู่แล้วนี่
กล้ากลัวกลัว
สภาเขาก็เห็นนี่ว่าเราแขวะกันไปแขวะกันมาไม่ยอมมาเลยนี่ พอจะตีแล้วจะมาบอกไม่ตีมันก็ ยังไงยังไงอยู่ปะ
อย่าทำให้สภาเขาหนักใจเลยครับเอาจริงๆแล้วอ่ะ พี่เปาก็น่าจะรู้อยู่คำพูดเมื่อกี้มัน ควรตีกันอยู่แล้วอ่ะพี่ เพราะถ้าเกิดฝั่งพี่ยอมจริงๆอ่ะ ผมก็ไม่ตีก็ได้ครับแต่ว่า
คำพูดเนี้ยมันต้องคิดมั้ง
ผมถามพี่เปาตรงๆนะพี่คือตอนแรกก็คือจบไปแล้วว่าไม่ตีผมก็ไม่ตีให้ถ้าเขาบอกไม่พร้อมก็ไม่ตีตอนพูดก็ไม่ตี แล้วทีเนี้ยคือเขาต้องการอะไรครับมาพูดว่าเอ้ยพี่สภาครับแต่เหตุการณ์แรกแต่เหตุการณ์แรกแต่เหตุการณ์แรกแต่เหตุอะไรคืออะไรครับ พี่ตอบผมได้ไหมครับพี่อันเนี้ย คืออยากตีเหรอครับหรือว่าอยากต้องการอะไรอยากให้ผมโดนปรับฝั่งเดียวเหรอ
มันไม่อยากตีมันก็เป็นไปตามเกมที่บอกว่าเดี๋ยวก็ไปกำลังจะไปสภากันแล้วก็โดนแล้วก็ทางในประเทศก็มาตีที่แลนด์ก่อนไง
ครับแล้วทีเนี้ยสภาก็ถามตำรวจถูกไหมครับว่าตีกันทั้งคู่ถูกไหมเขาก็บอกว่าใช่แล้วมันก็จบไปแล้วถูกไหมครับพี่
ตีกันทั้งคู่จบไปแล้วใช่แล้วเขาก็บอกว่าจะปรับคนละ 20M แล้วก็จบแล้วก็เลิกลากันไป
แล้วทีนี้คือเขาจะส่งรูปจะอะไรคือเขาต้องการอะไรครับคืออยากตีด้วยเหรอหรือว่ายังไงสรุป แล้วมายืนแซะว่าผมเนี่ยคืออะไรอยากเล่นเหรอ
เขาอาจจะอยากสอบถามหรือเปล่าครับพี่
ขนาดพูดอยู่อย่างนี้ยังเป็นอย่างเงี้ยมันก็นั่นแหละครับ สอบถามเอาอะไรอ่ะน้องไหนลองพูดให้ฟังหน่อยดิ
จะให้ผมโดนปรับฝั่งเดียวถูกไหมครับพี่
ปรับทั้งคู่ครับ
แล้วทีนี้พี่จะส่งรูปเพื่ออะไรครับพี่ตอบได้ไหม
ปลดไหมครับ
พี่ส่งรูปเพื่ออะไรครับต้องการอะไรครับ คือต้องการให้ผมโดนปรับฝั่งเดียวหรือว่าต้องโดนปรับทั้งคู่ถ้าโดนปรับทั้งคู่แล้วในเมื่อสภาตัดสินไปแล้วว่ามันทำมันแทงกันทั้งคู่เนี่ยแล้วมันก็จบไปแล้วถูกไหมครับ แล้วมาส่งรูปย้อนนี่คืออยากตีกับผมเหรอหรือว่าต้องการสิ่งไหนครับต้องการอะไร
ก็อาจจะพิสูจน์ก็ได้ว่าตอนแรกทางในประเทศมาเปิดก่อนหรือเปล่า
เอาจริงแค่พี่ไม่สวนมันก็จบป่ะครับพี่ถูกป่ะ ถ้าพี่อยากให้ผมโดนฝั่งเดียวพี่แค่ไม่สวนมันก็จบถูกแล้วไหมครับ
เรายังจำตอนที่
ไม่บางทีมันก็อย่างที่บอกแหละเนาะมันก็บอกไปแล้วว่าบางทีมันก็มีของเยอะในตัวไงครับแจ็คมันก็มีของเยอะในตัวอะไรอย่างนี้จะให้โดนปล้นให้โดนอะไรก็นั่นแหละตามที่พี่พูดไว้
คืออยากได้ของคืนถูกไหมครับ หรือว่าไง
มันไม่ใช่อยากได้ของคืนบางทีน้องในตัวน้องมันก็มีของเยอะ
มันรวมหัวพูดกันในเลเวลล่างตั้งแต่แรกแล้วว่าให้เก็บของ
คือผมไม่รู้หรอกนะว่าของหรือว่าอะไรในตัวมันเยอะผมก็ไม่ทราบหรอกครับว่าใครไปปล้นหรือว่าใครไปคือมันอาจจะเมคขึ้นมาก็ได้ แต่ผมแค่ไม่เข้าใจว่าสรุปพี่จะตีใช่ไหมในการที่จะส่งรูปต่อเนี่ยคืออยากตีกับผมใช่ไหม
มันไม่ได้อยากตี
ไม่อยากตีก็ต้องแยกย้ายครับพี่จะแยกย้ายไหมตอนเนี้ย
แยก
ถ้าพี่ไม่แยกผมตีพี่นะ
อ่ะงั้นพี่แยก
อ่ะงั้นจบครับ เชิญ
นะครับขอบคุณครับ
งั้นผม
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวหลังรีผมขอฝั่งละคนนะครับ มารับค่าปรับที่ผมด้วยถ้าอย่างนั้น
พูดอย่างนี้มันก็พูดง่ายนี่หว่า
ขอบคุณครับสภา
ไม่เว้ยถ้าให้คนแบบโตๆคุยตั้งแต่แรกมันไม่มีอะไรหรอก
ขอบคุณครับพี่เปาครับพี่
เหี้ยรถปลอมจัดแจ้งรถปลอม
คนละ2M คนละ2อย่างละ2M ใช่ใช่หมายถึงที่ผมพูดเนี่ยผมหมายถึงรอบหน้าถ้ามันมีอีกเนี่ยผมจะเอา ใช่ คือผมยังไม่ทัน ได้คุยอะไรกับเราใช่ใช่ใช่ครับใช่ ใช่เราไปเล่นกันเองโดยที่มันไม่ได้ผ่านอะไรผมมันเหมือน แล้ว เราทั้งคู่อ่ะมี protect มันเหมือนข้ามผมกันไปหน่อย
ไม่เป็นไรงั้นไอ้เรื่อง 20M นั่นคือเรื่องของอนาคต
ใช่
ตอนเนี้ยเดี๋ยวโดนปรับ 2M แล้วก็ใส่บิลแล้วกันครับโอเคไหมครับ
กูร้อง
มันจะ rollback ไหม
กูจะตีมึงอยู่แล้วบอกกูร้องกูจะกระทืบมึงอยู่แล้วบอกกูร้อง
ได้ครับ
ตามนี้ครับ
ไว้เจอกัน
ครับตามนี้
กูจะกระทืบมึงอยู่แล้วเนี่ยกูจะกระทืบแก๊งที่มึงชอบเดี๋ยวมึงบอกมึงอย่าร้องบอกกูอย่าร้องอะไรของมึงเนี่ย
ครับพี่แจ็ค
ไป ขอบคุณครับพี่สภาขอบคุณครับสวัสดีครับพี่
ครับ
มึนจัดเลยเฮียสรุปคืออะไรของแม่งก็ไม่รู้ไอ้สัส
หายเลย
พี่อะไรก็ไม่รู้เหมือนเอาคนแบบ
เวลามันพูดเก่งๆมันไม่มาสั่ง
ผมไปกินข้าวมาครับพี่สรุปตีหรือไม่ตีครับพี่
ไม่ได้ตีพี่แจ็คสั่งไล่มัน
ผมงงอยู่พี่
กูไล่เหมือนหมา
ถ้าเกิดเมื่อกี้มันยังมีหน้ามาพูดเนี่ยกูตบมือให้มันยอดคนเลยเฮีย เขาไล่อย่างหมูอย่างหมาเมื่อกี้ถ้ามันยังมีคนแหลมก้าวมาพูดอ่ะโอ้โหเอาไปเลยยุโป้ง สุดจัดไอ้เฮีย
คือคนโตเข้าใจหมดเว้ยแต่ว่ามันต้องการเฮียอะไรกูยังงงอ่ะ
ไม่อยากตีพูดแซะพูดเล้าพูดโกส้นตีนพูดแบบเก่งอะไอ้เหี้ยแบบเก่งแต่แบบเก่งแต่ปากอะคุย
ไอ้ครับพี่ใจครับพี่ใจ
ดับฟอร์มแม่งจัด
เฮียอะไรก็ไม่รู้กูงงชิบหายเลยสรุปมันจะส่งรูปเพื่อตีกับเราหรือจะเฮียอะไร
กลุ่มนึงอยากเล่นอีกกลุ่มนึง
ใจครับใจ
เหมือนแม่งไม่เหมือนมันอยากให้เราโดนปรับเว้ยมันไม่ใช่หรอกมันอยากให้เราโดนปรับเว้ย
จะมาเหลี่ยมกู
มันจะเหลี่ยมให้เราโดนปรับเว้ย
อะไร 20M ทั้งคู่เลยเหรอ
นะเหลี่ยมแบบเหมือนเหลี่ยมกับควายอ่ะเหลี่ยม
มันเหลี่ยมอะไรมันไม่มีเหลี่ยมอะไรเลยตามมือ
อย่างนี้เขาเรียกเหลี่ยมเหรอ
ที่เราไปเปิดมันอ่ะมันคงจะแบบว่าหาหลักฐานที่เราเปิดก่อนอะไรเงี้ย
เหลี่ยมเฮียอะไรเหมือน
พี่ครับมันไม่จบแล้วพี่ไปคุยกับสภาอีกแล้วพี่
ดูดิ
ดูดิ
ไปเถอะ
มึงโดนนะกลัวมึงจริงนะไอสัตว์กลัวพร้อมเสมอเพราะกลัวพร้อมเสมอไอ้เหี้ย
นี่คือเรายังไม่ได้
เราคุยกับสภาอีกแล้วครับพี่
ไปยืนฟังว่าแจ็คไปยืนฟังว่าแจ็ค
ได้พี่ฟังเดี๋ยวพี่
เฮ้ยยืนใส่แม่งเลยพี่เดี๋ยวตีแม่งเลย ตีแม่งเลย
สรุปเรื่องพี่เจสจบยังครับ
พี่เกตไอ้มันเหมยกันนี่
เราคุยกับเขาแล้วแล้วเขาตกลงว่า
โอเคไม่เป็นไรไอ้เรื่องที่เราถามพี่เรื่อง protect เนี่ยถ้าจริงๆถ้าเราไม่ได้ทำอะไรเลยอะไรเงี้ยมันพี่ก็จะพูดได้อยู่แหละแต่ว่าพอดีว่ามันมีการทำอะไรกัน
พี่เปาจะไม่แยกใช่ไหมครับพี่
แยกย้ายไปกลับบ้านเมืองลีเมืองลีเมืองลีกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านเดี๋ยวลีเดี๋ยวโลแบ็คเดี๋ยวโลแบ็ค
โลแบ็คกลับบ้าน
ไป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 
ไปไป
ไปกลับบ้านเลยกลับบ้านเลยกลับบ้านเลย
กลับบ้าน
พี่รามเจพี่รามเจ
เดี๋ยวมันกลับมาคุยผมตีแล้วพี่รอบนี้ถ้ามันกลับมาคุยกับสภาผมตีแล้วนะพี่
ไอ้ใครมีคำถามเหรอครับพี่เปาขอที่ผมขอ
ใครมีคำคือใครสงสัยอะไรครับพี่เปา
พี่จะซื้อเพนพี่จะซื้อเพนพี่จะซื้อเพนเฉยๆไม่มีอะไร
อ๋อแต่ว่าพี่
พี่จะซื้อเพนแต่ว่าเขาให้ซื้อเพนหลัง
พี่แจ็คเมื่อกี้มึงสงสัยผมว่าเมื่อกี้
เอาเหรอ
ยืนหน้าตังคนแรกเลย ผมว่ามึงมีคำถามอีกแล้ว
มีคำถามเหรอครับพี่หรือว่าไงครับพี่
เขาจะซื้อเพนเขาจะซื้อเพนแต่เขาบอกว่าไล่เป็นหลังลี
คล่องเหรอครับคนคล่องขนาดนั้นเลยเหรอพี่
เขาไม่ได้คล่องเขาไม่ได้คล่องเขาจะซื้อ
ไม่สรุปคล่องไหมครับพี่ ไม่นะ
ไม่คล่อง
ไม่ชัวร์นะครับพี่
มีคำถาม
มีคำถามอีกแล้วเหรอ
มีคำถามมึงมีคำถามใช่ชัวร์
ไม่มีคำถามไม่มีคำถามไม่มีอะไรเขาจะซื้อเพน
หมึกมีอาการหมึกมีอาการ
พี่ก็เตือนมาแล้วว่าหลังลีให้มาซื้อไอ้เหี้ยซื้อตอนนี้มันจะ rollback มันเปิดตู้ไม่ได้
มันเดี๋ยวเราดินนี่ตามเดี๋ยวเราดินนี่ดีกว่า เดี๋ยวเผื่อมีคนมีคำถาม
เดี๋ยวเฝ้าสภากันดีกว่า
เฝ้าสภาเดี๋ยวชอบมีคนมีคำถามมาแหลมตอนหลังอะ
เออพี่จะซื้อเพนเองอะเหมือนจะซื้อเพนพี่ก็จะซื้อเพนกับมันเพนหมดพอดีเดี๋ยว2 ขวดเอง
อ๋อพี่จะซื้อแล้วแต่ว่าพี่ยืนอยู่ไกลนะครับพี่ไม่ได้ถามสภานะพี่เมื่อกี้
อะไรนะ
เมื่อกี้พี่สอเขาไม่ได้ขายเพนนะครับพี่สอไม่ได้ขายเพนนะพี่
ก็ติดต่อซื้อนี่ไงหลังจากที่คุยจบ
เอายังไงคือพี่อยากตีถูกไหมเอาตรงๆอ่ะเอา
อะไรนะ
คือพี่อยากตีถูกไหมครับ
พี่ไม่ได้อยากตี
โอเค
พี่เปาครับเลขอะไรครับพี่เปา
ฮะ
เลขอะไรครับพี่ชาย
ทำไมอ่ะ1439
เพนมีเยอะโกหกเราพี่แจ็คเพนมีเยอะ
เอา
โกหก
เอาพี่นี่พี่โกหกผมได้ลงคอใช่ไหมครับพี่
กูจะซื้อติดตู้ไว้ถ้าไปเอาที่ตู้ก็ได้
พี่บอกว่าเหลือ2 อันได้เยี่ยงไรด่ะพี่
ไม่ได้บอกว่าเหลือ2 ขวดบอกว่าเหลือมันเหลือ22แต่จะซื้อติดตู้
เหมือนพี่มีอะไรในใจนะครับพี่เหมือนแก๊งพี่จะมีอะไรในใจเนาะ
ติดตู้เลยพี่มีในใจทั้งนั้น
อ่ะนี่ใหม่แล้วตามใหม่ละใหม่ละตามใหม่ละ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 
อาจจะเก็บเงินพี่อันนี้
เดี๋ยวกูจะไปตีไม้นะไอ้เหี้ยไม่มีเงินว่ะ
พี่เปาพี่เหมือนจะยังไม่จบเลยนะครับพี่ตรงนี้
เอ้ยไอเสียไม่ได้เป็นมีอะไรอีกป่ะเสียไม่ได้
ผมเบิกเงินจะไปซ่อมรถครับพี่แต่รอพี่ตอนก่อนครับ
โอเค
เบิกเงินไปซ่อมรถครับพี่ชาย
มาจัดพี่จัด มาจัดพี่เปาพี่มาจัด
มาจัดเฮีย
พี่เปาสวัสดีครับ
สวัสดีเฮียตอนนี้อะไรสัตว์
ขอโทษครับแต่ว่าก็สวัสดีไว้ก่อนครับ
ใครเนี่ย
ตี้
สวัสดีครับโทษทีน้อง
ไม่เป็นไรครับ
พอดีสภาพจิตใจพี่ไม่ปกติตอนเนี้ยโทษทีนะ
ไม่เป็นไรครับ
เอาพี่ยังมีคนปรึกษาอยู่นะพี่นั่นเอา
ไม่ได้ปรึกษาครับคุยเรื่องสล็อตครับไม่เกี่ยวไม่ใช่ปรึกษา
เขาจะสล็อตเยอะมาตีเรา
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
อ๋อจะตีใช่ไหมครับได้พี่เปาเดี๋ยวเจอกันหลังรีครับพี่เดี๋ยวคุยกันใหม่หลังรี
ไม่ใช่ค่ะพี่ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้นเขาคุยเรื่องสล็อตเฉยๆเรื่องใครออก
แล้วพี่ไม่กลับแล้วเหรอครับพี่เหมือนมีข้อสงสัยเหมือนพี่มีอะไรในใจอ่ะแต่พี่ไม่พูด
พี่กลับไปตอนนี้พี่ก็กลับไปทานเดี๋ยวพี่รอ
ไม่รู้ไม่รู้นะพี่ตั้มเมื่อกี้ตอนฝั่งรามบอกว่าไปซะไปอ่ะเขาได้แบบว่าฝั่งเขาแหลมมาว่า ได้ครับลูกหมาเขาพูดเนี้ย แล้วขับรถออกไปนะ
ไม่มีนะไม่มีนะไม่มีนะอันนี้
ได้ยินจริงพี่ตรงนั้นอะ
ไม่มีนะ เดี๋ยวไปละเดี๋ยวเมืองลีแล้วมัน rollback เดี๋ยวพี่ค่อยมาซื้อเพลงทีหลังเจอกันน้องชาย
เพลงเต็มตัวบอกจะซื้อเพลงแม่
จะซื้อเข้าตู้ครับจะซื้อเข้าตู้ครับจะซื้อเข้าตู้ไงครับซื้อเข้าตู้ไงครับ
แต่คือจะซื้อมาตีถูกไหมครับ
ปกติใช่ปกติไม่น่าซื้อเพลงพี่เปา
อันนี้เหมือนขวามือยังมีคนรอคุยกับสภาเลยครับเนี่ย เหมือนว่า จะตีอ่ะเหมือนจะเอาอ่ะใช่ไหมครับ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วครับ
ขอนำนะขอนำ
ได้โยกมึงยังเลยกูตาม
ชัวร์นะพี่เปาพี่ไม่มีอะไรชัวร์นะพี่
ไม่มี
เราได้สบายใจกันไงพี่
ไม่มีชัวร์ไม่มีชัวร์
เปาสวัสดีครับพี่
1-2 วันนี่ก็คือเดี๋ยวคนเข้าสล็อตมาก็มาเรียกใหม่ใช่ไหมครับพี่ ใช่ไหมครับ
พี่ผมว่าพี่คิดเยอะเกินไปครับพี่พวกผมไม่กล้ากับพวกพี่แล้วล่ะครับ
ไม่มีอะไรก็ถามดูครับถามดูเอ้า ถ้าพร้อมนี่ก็เรียกเลยใช่ไหมครับพี่โอเคพี่ได้เลยครับพี่ผมรู้อยู่แล้วพี่ชาย